สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพาไปเลาะทุ่งเด้อค่ะ สิพาเด็กน้อยไปเล่นอยู่ทุ่งนาค่ะ วิดีโอที่เปิดคลิปนี้อีหลาใหญ่เพิ่นก็อาสาถ่ายให้เด้อค่ะ เพิ่นนั่งท้ายรถกระบะพ่อค่ะ อีหลาเพิ่นก็ถ่ายคลิปบรรยากาศเด้อค่ะ ทางไปนายามมื้อแลงมาให้เบิ่งค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะมื้อนี้แดดอ่อนๆค่ะ ลมหนาวก็พัดวอยๆมาแล้วเด้อค่ะ
ถึงนาแล้วค่ะ
ถึงนาแล้วนะคะทุกคน กำลังลงไปนะคะ ว้าย มันเยี่ยมมาก
สนุกมากเลยค่ะเหมือนไปอยู่สวนสนุกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห มะม่วงยังไม่ออกลูกเลยค่ะ นี่นะทุกคน อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะคะ เราไปเที่ยงหน่อยนะ นี่ต้นมะม่วง
นั่งเล่นทุ่งนาก่อนนะคะวันนี้
นี่มันก็จะมีรูตรงนี้ ถ้าเราทำถูกนะแต่เราไม่รู้
เจ็บ
ลุงมาตัด
ใส่เลย
งาไม้ออกจากป่าเขาค่ะ
นี่ทุกคน
พอดีทางเจ้าหน้าที่ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเนาะเพิ่นมาตัดกิ่งไม้ออกจาก สายไฟ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าบ่
คุณพ่อเรา
มันก็ไป โลนใส่ตุ่นเขาเฮา
แม่ดู
ลุงก็เลยมาทำการสาสาง
มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แม่ดูยัง
แม่ไม่สนใจ
เดี๋ยว เราเอาวิธีทำแทรกเข้าไปให้ด้วยนะคะเพราะหนู
นี่ทุกคนฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำชัดๆอีกรอบนะคะ ทุกคน
แต่มันยัง
จับกล้องให้พี่
ไม่ต้อง สนุกมากๆเลยนะคะ สนุกค่ะ
ค่ะ ต้องเผาไหมหรือว่าไม่ต้อง
ดูแบบ
ไม่เผานะ
ให้มันเป็นเหมือนของเราเป็น
เอาเบิ่งเขาเฮา อันนี้ป้ามาหว่านไว้เนาะ ชมทุ่งชมทุ่งยามเย็น น้ำที่อื่นท่วมค่ะ น้ำบ้านหน้าพังไปเรียบร้อย ไม่มีน้ำแล้ว แห้งแล้วค่ะ ข้าวก็กำลังออกรวงจ้า ออกรวงออกรวงว้ายน่ารัก อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าปะ ข้าวเจ้าค่ะ สวยงาม งามอยู่เนาะทุ่งนี้เนาะ ถือว่างามด้วยนี่ ข้าวนาหวานฝีมือแม่ป้า งาม อีกสักหน่อยก็จะเป็นทุ่งรวงทอง บรรยากาศยามมื้อแลง 4 โมงแลงค่ะ
ถือว่าหญ้าไม่เยอะเท่าทุกปี
ปีนี้ใช่ไหม ปีนี้สวยเนาะหญ้าน้อย ถือว่าหญ้าน้อย ตรงนึงทางนั้นสิพาเดินไปดูทางนั้น อันนี้รกรกจ้ะ นี่ก็งามค่ะ หน้าผืนนี้3 ไร่ ผืนนี้เป็นหน้าของลุงกำนัน 3 ไร่ โอ้อุ๊ยตายตายฉันล้ม นี่ ออกร่วงแล้วค่ะ โอ้ สวยสวยแดดร่มลมตกค่ะ ลมวอยๆ เย็นสบาย รวงข้าวหวิวไหวไปกับสายลม สบายตาสบายใจ อากาศดีค่ะมื้อนี้ แดดอ่อนๆยามมื้อแลงเนาะ ฉันเจอเห็ด ฉันเจอเห็ด อุ้ยเห็ดอีหยังหญิงป๊าป๊าลุง เห็ดอะไรมาดู ฉันเจอ เห็ดอีหยังสูตัวหมองนี้มันเคยมีเห็ดปวกเด้เพิ่นว่า อันนี้ฉันก็บ่รู้เห็ดอีหยังเดี๋ยวให้ลุงมาเบิ่งมีดอกเดียวที่เทิงโพนปวก โพนปวกอยู่นาเฮา มีเห็ดหนึ่งดอก เห็ดจุมุจิมิอยู่ อันบานแล้วล่ะบ่แม่นจุมุจิมิ ลุงหมนปลามา <laughs> นี่นี่มาดูเห็ดอะไรเนี่ยเอาไม้เอามีดมางัดดูสิฉันไม่รู้
เดี๋ยว
อ่ะลงค่อยๆลงมา หกบ่ได้มาแนมมาเบิ่งเทื่อ ตัดหลายหามันมีอีกให้พาได้ให้เพิ่น นี่หนึ่งดอกพะนะ ปกติมันจะมีกี่ดอกเห็ดอันนี้
มีหลายดอก
เหรอเอามีดงัดโคนๆมาดูดิห่างๆโคนมา
โอ้ยเห็ดปวกเลย
เหรอใช่ไหม อย่าไปใกล้โคนมันจะหักเอาลึกๆ
จ้า เดี๋ยวจะทำให้ดู
แต่มันมีดอกเดียววาสนาขาหน่อยพอดอกเดียว มันจะหัก
เออ
แม่นอยู่บ่ ต้องไปถามผู้รู้ถามหญิงจันทร์
อืม อืม
แม่นบ่เฒ่า แต่
โอ้ย
ก็สิบ่กินเด้อค่ะ <laughs> กลัว เอาหมดกะหลาย โป้งใส่เรา นั่นเด้ขามันหอดหัน เบิ่งดูแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าหม้องนี้เฮาเคยได้เนาะเพิ่นเคยป้าเคยได้เนาะ
อืม มาจ้ะ อืม
ขายาว ขายาวด้วยนั่นโอ้มันสิถึกดอกมันสิถึกดอกใบมันอิหยังเกาะมันสิถึกหมวกมัน มันจะหัก
เออ
โอ้ยลึกๆโอ้ยใช่ใช่ไหม เห็ดปวกใช่ไหม
มาใช่
เย้
เอา
ออกยัง
เอาดึงขึ้นแค่นั้นแหละ เออ
อุ้ย อุ้ยเห็ดปวกฉันพอเห็ดปวกหนึ่งดอก <laughs> อุ้ยแบบดี
เอาบุกจอ
มางั้นก่อน
เดี๋ยวโอ้ขอโทษ
นะ ลูกอะไรนะ
เออบอกบุกจอด้วย
กินได้ด้วยนี่
กินได้
ปวนเคยกินอยู่ด้วยตอนน้อยๆนี่ดินี่ดิเก็บไปให้เด็กดูดิ
เออเดี๋ยวเลย
อ๋อ ไหน โอ้ยมือเธอบังให้ในหมากดิบจะเป็นจังสิ นี่ดิหมากดิบ
โอ้ โอ้ยหมด
เบิ่งดู มาดูแม่มือมา นี่ไงกินได้เนี่ยตอนน้อยๆเคยกิน
กินได้
ภูมิมันนี่พ่นปวกคือมีดอกเดียวหญิงคือว่าผ้ามูมาหลายๆเนี่ย นี่เขาจะมาเอาไปแล้ว
มีฝนมีน้ำนะแข็ง
เพิ่นก็อยากขึ้นอยู่เนาะเรื่องของเรื่อง ไปโอเค
ไปขึ้นไปสักคนละไง
ดอกเดียวจ้า น่าจะขึ้น อ๋ออ๋อ
น้ำที่บนนี่
หืม นี่นาเฮา นาเฮา นาลุงกำนัน ฉันแนมอีกก่อนนะเผื่อเจอ เด็กเด็กแม่ได้อะไร เห็ดอะไร
เห็ดปวก
คือบอกแห้ง <laughs> ก็จะสิแตกตื่นนี่ลูกเอ้าขาได้มาบ่สุดตัวนี้
เออทำนั่นแหละ แถมได้เชื่อ
<laughs> เห็ดปวกดอกนึงค่ะยิง
เดี๋ยวเราจะมา นะคะทุกคน
ทำให้หน่อย
มาสอนทำผ้าหนุนหัวนะคะ ขอหาที่ตั้งก่อนค่ะ
<laughs> แต่เบิ่งดู
แต่นี่ไงรองเท้าพี่
อ่า หาข้อมูลซิ
หาข้อมูลที่ลูกอะไร search ดู
คือลูกอะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้
ต้องจับตรงเนี้ยต้องจับตรงเนี้ย
หมากเอียง
ทำไมมันมีพิษเหรอ
ไม่มีพิษมันกินได้ด้วยซ้ำเอาดิ
มันหนูเคยเห็นอยู่แต่หนูจำไม่ได้
จ้ะมันกินได้ด้วยซ้ำ
อยู่ที่ search ไม่ได้นะคะไม่มีเน็ต
ทำ
มะเขือเทศ
นี่ครับ
บักโกเตส
โอเค
อะไรอ่ะ
ได้เฮ็ดดอกหนึ่งไม่เฮ็ดเวียก
อุ้ยมันร่วงอ่ะเหมือนฟักทอง
กำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
คือหมีโคอาล่าแท้ลูก
ดูพี่ก่อน
ไหน
พี่จะแทรกวิธีทำเข้าไป
พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวหนูไปตัดให้มันเรียบร้อยแล้วก็จะ
ทำอะไร
ทำอันนี้
แทรกวิธีทำเข้าไปนะค่ะ
จ้า
เดี๋ยวหนูจะไปตัดให้แล้วก็จะ
ก็ทำเป็นคลิปของหนูมาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะแทรกวิธีทำเข้าไปให้ว่าทำยังไงนะ
คลิปนี้ต้องสนุกแน่นอนค่ะทุกคน
เป็นคลิปของลูกเนาะ
ค่ะ
จ้า
ถ่าย
หมีโคอาล่าสองตัว มันคือหมีโคอาล่า
แบบทุลักทุเลมากค่ะแต่ว่าจะพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจที่สุด
จ้า
รีวิวเห็ดปวกของแม่ด้วย
นะคะ
เห็ดปวก
เป็น เราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ว่าเราเต็มร้อยทุกคนนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราจะพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจค่ะ
ไว้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ไปดูพ่อค่ะ
นั่น ลุงกำนัน
น่ากลัวมากเลยค่ะ
ลุงหาอย่างรอเหรียญน้ำหิมทาง
หมายำ เรามาถ่ายวิธีทำอีกรอบไหม
เออชอบ แล้วเขาสิแกะของเขาเด้อ จะสนุกเหรอ
ให้หลักฐานแบบนี้
โอ้ย บ่เห็นลุงดอกมันสะท้อนมันอันคืออันนี้หยังเกาะมันย้อนแสง
มีด้วยต้นข้อมีด้วย
บ่ฉันย่างไก่บ่
ต้นมันนี่ต้นหก
มันหกหม้องนี้แม่นอยู่บ่
ต้นข้อแต่ตรงนี้ข้อยัง
อ๋ออยู่ข้างคน
ที่ต้องเป็นโอ้ต้นผุนวะ
ต้นพูนต้นพูน
ต้น
ฉันจะไปเบิ่งเห็ดปวกอีกจุดหนึ่ง จุดที่แม่ป้าเคยบอกว่ามันมี นี่เด้เฒ่าโพดมัน นี่ โพนอยู่นี่ นี่เด้เฒ่า เฒ่าฉันเห็นอีกแล้ว ฉันเห็น เจ้าละมาจิ้มน่ะ เฮ้ยฉันเห็น อีหลี
โอ้ย
หินก็แข็ง มันก็อยากขึ้นอยู่เด้เนาะแต่มันขึ้นบ่ได้เธออย่าเฮ็ดมันพังเด้อ ฉันเห็นอีกดอกนึง จับทางปุ่นจับทางปุ่น
แห้งแล้ว โอ้น้ำมัน
ฉันก็เอาไปเป็นที่ระลึกแล้วฉันบ่กินดอก มันบาง แต่ได้โตนดินแท้ อันผู้อยากเกิดก็อยากเกิดอยากเกิด แม่นบ่ไปดู นั่น อันเขาเจ้าพากันได้เป็นจุ่มเป็นหมู่เนาะฉันได้ฉันพอเธอละดอกสองดอก โอ้แต่ได้ตนฉันเถอะซู ฉันพอแบบแห้งๆ
มันแห้งแล้วมันเกิด
เอาเท่านี้ฉันก็ดีใจแล้วล่ะซู เดี๋ยวฉันก็ดีใจ
มาเห็น
เพราะได้ทราบว่าเป็นเห็ดปวก
นี่ไง
ว้าย ฉันเจออีกบาดบาดออกจะจิ้มให้ยัง <laughs> โอ้ย เห็นว่ามันมามันจะมีเป็นมาเป็นหมู่ ระวังโอ้ยระวังมีดถือเนี่ย มันก็แห้งแล้วเนาะ มากันมา ข้างล่างนี่ยังสนะ
ตัวปวกแล้ว
อุ้ยเอาไว้เอาเพิ่นไว้ที่ละ
รังปวก
เพิ่นขอเบิ่งห้างมันนะ จ้า โอ้ แต่เลยต้นซาดแท้
จน
จนว่าแห้งเบิดแล้ว
แห้ง
เป็นเห็ดแห้งจ้าเป็นยา ขามันบ่
อันนี้เป็นพวกอะไรไปแต่เป็น
โอ้เก็บไปเก็บไปเอาลงเอาไว้ลงห้องเก่า เฮ็ดลิ้นจือบ่ก็บ่กล้าแล้วเนาะสู้ยันตาย เฮ็ดหยังก็สร้างเพิ่นเถาะมันก็อยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
เอาไปเพื่อเป็นที่ระลึกแหน่ฉันก็บ่ได้กล้าจะกินดอกฉันก็เพราะว่าได้ดีใจหาเห็ดปวกเห็น <laughs> แห้งบ่แล้ว บ่ว่าเป็นยาบ่ เอามึงเนาะ <laughs> เขาเจ้าได้กันแบบเอาไปแกงได้แต่ฉันได้เอาไปเป็นยาสตาร์เป็นของแห้ง <laughs> แต่อยากหัวเนาะสู ม่วนๆค่ะ <laughs> บ่ได้หยังหลาย ให้ผู้อื่นมาเอาแม่นบ่
น่าจะ
เราน่ะบ่ได้กินนำเขาดอก
ที่
<laughs> เราไม่ได้กินกับเขาเรามาจอบเล่นม่วนๆเฉยๆ <laughs> มาม่วนๆ อ่ะอาโมมาอยู่นำ <laughs> คนอื่นหาได้แต่ดอกสวยๆงามๆเรามาเจอตอนแห้งหมดแล้วค่ะ
เออแบตจะหมด อดถ่ายเลย
ได้อยู่นะน่ารักจุ๋มจิ๋ม เห็ดปวกของเรา และสาวๆหมีโคอาล่า <laughs> อากาศดีเนาะ
ค่ะ
ไม่ร้อนไม่
ไม่ร้อนไม่หนาวมาก
ไม่ร้อนไม่หนาวเย็นสบาย ลูกฉันเฮ็ดหยังสูบ่ปากบ่ติง <laughs> สุเทือแตกจนๆคือฟังลำนี่
โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ก็ได้เมียอาหรับเหรอ
<laughs> เอาเล่นไปพามาเล่นทง เล่นทงเล่นท่า มาอยู่ตรงที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต
เฮ้ย
ในห้างเกมจักน้อยเนาะลูกพ่อมีแห้ง
เมียอาหรับ
เมียอารับ คือมีโคอาล่าแม่ว่าคือแม่ว่านั่น น่ารักน่ารัก
รถถ่าย Google Map
เอาบ่เห็นสนแล้วลูก วิ่งหันมากเลยอันอีหลาว่ารถถ่าย Google Map พะนะอีหลาจะได้ออกดาวเทียม <laughs> ไม่เห็นแล้ววิ่งเร็วมากเลย
แล้วเขาก็คงจะไปทาง
ป๊าป๊าน่าจะได้ออกดาวเทียม เพราะว่าลุงกำนันป๊าป๊านั่นอยู่ริมทาง
เอาเราก็อยู่บนตรงนี้
เป็นพริตตี้เป็นพริตตี้
เหรอเขาจะหมุนรอบอยู่ใช่ไหมรถ Google Map นะ
มันจะเป็นอันนั้นไงวงกลมแล้วมันก็จะหมุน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 
เหรอโอ้ยแม่ไม่ทันเว้ยมาแต่น้ำรถไทย Google Map พะนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไป
มันได้ยินเสียงหนูพูดไหมอะ
แม่ไม่ทราบ
ไปเตยก็คงจะชี้ไปตรงนู้นอะถ้าเขาถ่าย
อ่ะไปไปค่อยๆเดิน
ตรงนี้นะคะเหมือนเล่นสวนสนุกเลยค่ะ
เดี๋ยวมาอยู่หิมทาง
ตอนลดลงนะคะ
ค่ะ
สว่างเสวียวมากค่ะ
เจ็บไหมนั่น มวนเดี๋ยวมาย่างกับหัวกับมวน ไปขึ้นไปเร็วๆ <laughs> จับน้องสิลูก
หนูจะขึ้นหนูจะลง
สวัสดีค่ะ
สนุกมากเลยค่ะเที่ยว
สวัสดีสวยๆ สวยโพด <laughs>
อยากเอาปั่นจักรยานมาปั่น เรากำลังจะขึ้นทุกคน
มาได้ไม่มีรถ
ไปไม่รู้ แม่ทุกคนมันสูงมากอ่ะ
คุณสนุกมาก
หลังจากลุงเฮ็ดเวียกแล้วแล้วจากนาน้อยวังนี้เด้อค่ะ เราก็สิไปนาวังสวนของป้านั่นเด้อค่ะ
ระวังลูกแบดปลิวมันปลิวได้นะ
สิพาเด็กน้อยไปตีแบดออกกำลังกายจักคราวหนึ่งค่ะ เพิ่นอยากตีแบดว่าซั้นค่ะ
ตีตก
เขาเรียกลูกหยอด
เด็กน้อยก็ให้เพิ่นเล่นม่วนม่วนไปเด้อค่ะ ส่วนข้อยก็ย่างชมสวนคุณป้าค่ะ
โอเค หักมาเอาหมดเลย ฉันมาต้องบ่เสียเที่ยวฉันจะได้อาหารกลับไปนำ เที่ยวสนุกเราต้องได้อาหารนำ ดอกขี้เหล็กจ้าแกงแบบแซ่บ
โอเค เอา
โอ้ยหมดหมดหมด
หมดทึ่งหมดทึ่ง
โอเคจ้ามดดำมดดำ ว้าดอกขี้เหล็ก แกงเอาไปแกง
มา อย่าไปอีกได้ไหม ทำดีๆ
เนี่ยทำอย่างนี้ตอง โยนขึ้นแล้วก็ เออ
โค้ช
แพ้คนแหง
สำหรับคลิปชมทุ่งมื้อนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ